ขายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสลากดิจิตอลกว่า 5 ล้านฉบับที่ขายผ่านแอปเป๋าตังหลายฝ่าย happy นะครับรัฐบาลก็ happy ที่ขายหวยได้ราคา 80 บาทจริงแก้ปัญหาหวยแพงทางลูกค้าก็ happy ได้ซื้อหวย 80 บาทจริงๆทางผู้ค้าเองที่ไปฝากขายบนแพลตฟอร์มก็ยอมรับว่าผลตอบรับดีเกินคาดครับนอกจากนั้นยังพบว่ามีผู้ค้าอีกหลายรายที่รอต่อคิวอยากจะมาฝากขายผ่านแพลตฟอร์มนี้อีกเพียบเลยครับ สลากดิจิตอลงวดแรกที่เปิดขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมารวมวันนี้ก็ประมาณ 5 วันเศษๆเท่านั้นนะครับจำนวนสลากกว่า 5,170,000 ใบถูกขายออกไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะพบว่าเลขที่ไม่ค่อยสวยเลขที่ไม่นิยมอย่างเลข 00 หรือว่าเลข 2 ตัวท้ายที่เพิ่งออกรางวัลไปเมื่องวดก่อนเนี่ยจะเป็นกลุ่มสุดท้ายเลยที่คนเลือกซื้อแต่ตอนนี้ก็พบว่าไม่เหลือแล้วเหมือนกันนะครับหาซื้อไม่ได้แล้วครับ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามผู้ค้าที่ร่วมขายสลากดิจิตอลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผลตอบรับดีเกินคาดจากเดิมเนี่ยต้องใช้เวลาขายสลาก 5 เล่มหลายวันเลยนะกว่าจะหมดหรือว่ากว่าจะหมดเนี่ยต้องใกล้ๆกับวันที่จะออกรางวัลแล้วถึงจะขายได้หมดแต่ปรากฏว่านี่ 5 วันเท่านั้นนะครับขายเกลี้ยง แล้วก็อยากฝากให้สำนักงานสลากขยายโควต้าจองซื้อเพิ่มเป็น 10 เล่มด้วยไปฟังเสียงครับ
ดีมากเลยค่ะ มันใช้เวลาแค่500ใบ ใช้เวลาแค่ประมาณวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6 5วันจำหน่ายหมด ก็อยากให้มีเพิ่มขึ้น ให้มีเพิ่มมากกว่านี้ก็คือหมายถึงว่าขยายของผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยจาก5เล่มเป็น10เล่มก็ได้ เพราะว่าสิทธิ์ของคนบางคนน่ะเขามีแค่สิทธิ์เดียวอย่างเงี้ย ถ้าถามว่า5เล่ม5เล่มเนี่ยถามจริงๆแล้วตามปัจจุบันแล้ว มันไม่พอใช้
ส่วนผู้ค้ากลุ่มที่รอคิวเพื่อเข้าไปขายสลากดิจิตอลก็บอกว่าอยากให้เร่งพิจารณาเพิ่มโควต้าให้ผู้ค้าเข้าไปขายได้มากขึ้นหน่อยเพราะมองว่าน่าจะทำให้ขายสลากได้ง่ายกว่าทั้งจากความสะดวกของผู้ซื้อแล้วก็ราคา 80 บาทจริงๆ อย่างผู้ค้ารายนี้นะครับได้คิวลำดับที่ 24,000 กว่าๆครับจากปัจจุบันที่มีคนขายสลากดิจิตอลงวดแรกประมาณ 10,000 กว่ารายเท่านั้น
ใจเข้าร่วมโครงการสลากดิจิทัล
พี่ว่ามันขายง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็นใบละ80เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อ100นึงแล้วเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วระบบแอปพลิเคชันใช้งานง่ายไหมฮะ
ง่ายค่ะง่ายเข้าง่ายเข้าไปในแอปเป๋าตังค์แล้วคุณก็เลือกร้านค้าซื้อได้เลย
สำหรับการเพิ่มสัดส่วนสลากดิจิตอลสำนักงานสลากบอกว่าเดี๋ยวให้รอก่อนนะครับในวันที่ 23 มิถุนายนนี้จะประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ ขณะเดียวกันจะปรับปรุงแอปพลิเคชันให้มีฟีเจอร์รองรับผู้พิการทางสายตาด้วย ส่วนเรื่องการประเมินระบบตรวจรางวัลและระบบจ่ายเงินเดี๋ยวจะรอดูอีกครั้งในวันออกรางวัลครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ถูกใจคอหวยนะครับเพราะว่าฝันของคนยังเท่าเดิมแต่ว่าจ่ายเงินน้อยลงใบละ 80 บาทเท่านั้น